สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็มาดูแนวทางกันก่อนนะครับ ความจริงเลขบนเนี่ยมันมีหกเจ็ดแปดเก้านะ หกเจ็ดแปดเก้าแต่อาจารย์ขอเลือกที่เจ็ดกับแปดนะ เก้านี่แหละขอเลือกที่เจ็ดกับแปดแล้วกันใครชอบ หกกับเก้าก็จัดไปแล้วกันนะครับคู่ของเขาก็หนึ่งสองสามสี่ขอเน้นที่สามกับสี่นะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับอ่าแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ เจ็ดกับแปดนะหนึ่งสองสามสี่นะครับ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดสองแปดสองเจ็ดสามแปดสาม เจ็ดสี่แปดสี่นะครับตามนี้นะครับเราเน้นที่สามกับสี่แล้วก็ดูตรงนี้นะครับอืมดูตรงนี้ สามกับสี่ตรงนี้นะครับ ฟันธงที่เจ็ดแล้วกันนะครับ อ่ะจดเอาเลยนะครับตามนี้นะ ฟันธงที่เจ็ดก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดนะครับอืม เด่นจะอยู่ตรงนี้ อ่า อืมตรงนี้ อืม เด่นฟันธงที่เจ็ดนะครับ เจ็ดกับตามนี้นะครับ จดเอาหรือยัง จดแล้วนะครับ ถ้าชุดวินก็เจ็ดแปด เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่นะอ่าครับ อืม ครับ เด่นจะอยู่ในนี้นะ ในกรอบนี้นะครับ อันนี้คือชุดวินนะครับชุดวินนะครับ ใครจะรูดจะวิ่งก็เน้นที่เจ็ดแล้วกันนะครับ ส่วนแปดใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืนครึ่งสองยามครึ่งทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขครับเฮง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 ครับสวัสดีครับ